วันนี้เป็นแม่นะคะ มีลูกด้วยกำลังป้อนนมลูกใช่ไหมคะ อืม
ลุงดำเป็นแม่ได้ไหม
ลุงดำเป็นแม่ได้ไหมเป่าเปา
ถ้ายายเป็นแม่บอกแล้ว
เหรอแล้วลุงดำเป็นอะไรดีอ่ะ
เด็กเอดี
ฮะ
ให้
ให้
ให้ป้ารีเป็น เป็นใครดี
เป็นใครดีนะ
เป็นบ้าน
เป็นป้าแล้วลุงดำเป็นอะไร
แดดี้
ป้าป้าอ๋อลุงดำกระเด้งหน่อยนะ
เดี๋ยวลูก
ลูกไม่ใช่ลูกใครอ่ะ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทะเลนเหรอ
ลูปี้ทำท่ายังไงลูปี้ อย่างนี้เหรอ
เขินเหรอ เวลาเขินเหรอ
เออ โพโรโรล่ะ โพโรโร อ๋อทำท่าอย่างนี้นะเอ๊ะแล้วไอ้เจ้าตัวใหญ่ๆอ้วนๆชื่ออะไรนะ
I don't know.
อืม you
วิธีทำนะไอ้ด้านเอาอย่างนี้
you know
But I don't know.
อุ๊ยอย่างนี้เลยเหรอ
I don't know.
โอ้ย
you know
ยิน
No, I don't know.
ต้องขนาดนี้เล่นใหญ่
No, I don't know.
รัชดาลัย
I don't know.
อ่าอ่าแล้วคล้องอ่ะคล้อง อ๋ออย่างนี้อ่าใช่ถูกต้อง
ไหน I don't know ทำไงคะ